ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะเมนลิเลียนาดิฉันคือ ลิเลียนา
หมาเจ้าอาวาส
สัตว์ประหลาดขโมยเกิบวิ่งเข้าป่าบังนัดผู้หญิงแลนไรผู้ชายแลนลัดลิเลียนาฆ่าป่าเขาเกิบบังนัด
เฮ้ย
ถึงภาคผิดแต่ก็ไม่ตัดออก
คุณผู้ชมบอกนี่แหละ signature
ก็ตามที่พูดไปต้นคลิปนะคะ ขอแสดงความยินดีกับ main ลิเลียนาทุกคนด้วย เพราะว่าลิเลียนาได้ buff มา buff นั้นก็คือ
โอ้เวทแรงขึ้น
โอ้ยไม่น่าจะใช่น่าจะ cooldown อ่ะน่าจะ cooldown เร็วขึ้น
เอ้ยหรือจะเป็นในร่างหมาตีเร็วขึ้นหรือตีแรงขึ้นวะ
เอ๊ะหรือจะเป็นแบบซาต้าลากหมาเก็บ stack ครบ5แล้วบินได้
ลูกบอล skill 2เคลื่อนที่เร็วขึ้นนิดนึง
main ลิเลียนาควรดีใจใช่ไหม
ไม่รู้แหละแต่ที่รู้แน่ๆคือเมื่อกี้กูเห็นเจ้าของช่องโชว์สกอร์
เกมเปิดมา8 ปีมันเล่นไปแล้ว10 กว่าครั้ง
เขาเรียกว่าใจถึงไม่ต้องพึ่งโลก
ก็ตามนั่นแหละครับคุณผู้ชมไอตัวผมก็ไม่ใช่ main ลิเลียแต่หยิบมาทำคลิปเพราะว่าเห็นนางได้ buff มาก็แบบอุ้ยปกติก็แรงก็โหดอยู่แล้วได้ buff อะไรมาอีกกดเข้าดูปุ๊บ skill 2ที่เป็นลูกบอลเคลื่อนที่เร็วขึ้นนิดนึง <laughs> ผมขำเลยในชีวิตจริงอะ
เมนลิเลียบอกขอบคุณมากนะคะที่หวังดีกับหนูแต่ไม่จำเป็นก็ได้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โค้ดอภิมหากาพย์ลิเลียนาสุดกล้าหาญกับ S23 กระตุกจัด
โอ้ยกูบอกแล้วใช้โนเกีย
ใช้ไอ้นี่ดีกว่าแบล็คเบอร์รี่แลกพินกันโอ้โหสนุกจัดเลย
ฮันแน่
คนที่รู้จักก็อายุเยอะแล้วนะ
ยังไงก็เลิกจ้าง
เริ่มต้นเกมมาทุกอย่างยังปกติ เห็นอ้อยทำลับๆล่อๆในป่าบางนั้นก็เลยส่งแพนด้าเข้าไปเช็คหน่อย
ชุบชาบะ
เลนล่างสวัสดีแวนแต่อุ้ยนั่นไก่
หลวงพ่อ
เ
เลี้ยงไม่เชือกแบบนี้ต้องแลกคุและหลวงพ่อ
ถ้าให้กูเดาอีกรอบหนึ่งกิจการนี้ต้องเป็นของอีเจยุ้ยแน่นอน
ได้ข่าวว่าเลนบนมีผู้ชายหุ่นล่ำกล้ามแน่นหน้าตาดีแถมดีอีกต่างหากลิปโป้ค่ะลิปโป้ โอ้ยรอดตายไปค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ FPS ผมตอนนี้อยู่ที่ 50 บอกเลยว่ากระตุกจัดๆเลย
ไม่ใช่กู
แต่ก็พยายามเล่นอยู่
อ๋อ แล้วก็สำหรับ main ลิเลียนาที่ดูอยู่นะคะ หากอยากชี้แนะหรือแนะนำให้ combo ยังไงเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะเพราะเจ้าของช่องเล่นไม่เป็น แต่ก็ยังสารแหน่ที่จะเล่น
ฟาร์มไวนะ
เสียงผู้ใดอ่ะ
โหเติมหน่อยดิเพื่อน
และนี่ก็คือเสียง Quick Chat ของพี่เดอะทอยนะครับผมอย่าลืมไปกดรับและเอาใช้กันนะครับผมบอกเลยว่า ละมุนละไม
เฮ้ยแต่ถ้า ROV เอาเสียงเราไปใช้บ้างอะ
กูดูจากแต่ละ character แล้วกูว่าอย่าดีกว่าวะยอดผู้เล่นตกหวบ
ไงมีหน้าทำอะไรอยู่เหรอ
อ๋อพอดีว่ารับจ้างตัดอ้อยอยู่
โอเคเข้าใจแล้วรับจ้างตัดอ้อยรับจ้างตัด
ชับเชิบหมาครับเธอโคปาปักรักพุท ได้แล้วเกิดมากูเพิ่งเคยเห็นหมาตัดอ้อย
ตัดแบบตัดจริงๆอะแบบขาดจดปดจดปด
ขาดจดปด เดี๋ยวภาษากลางมันต้องใช้คำว่าอะไรว่าขาดแบบขาดสั้นขาดเหี้ยนเหียน เคียน <laughs> ภาษากลางกดตึง
ไงลิเลียน่าไม่ได้เจอกันนานนะ
ไงดาซี่มีอะไรหรอ
เธอนี่ไม่แก่ลงไปเลยนะ
อุ้ยขอบคุณนะแต่เธอผ่านไปแป๊บเดียวหัวล้านซะแล้วสิ
เอาอีนี่มึงมานี่
ลิปเปอร์ ลิปเปอร์
นี่
ลิปเปอร์ this is ลิปเปอร์
อนันตปัจชยเยอปัตเทเทดาอปัตตยาปัตเกิดเกิดเกิด
เจี๊ยกดอกนี้แหละลิงต้องเกิดดูยูโดสุดบูคง คลี่แต่งเธอฉายคลี่แต่งเธอฉายคลี่คลี่ ว่ากูขายทิ้งเลย
หืม
คราวก่อนมึงอ้อยตัดหมาเดี๋ยวคราวนี้มึงเจอหมาตัดอ้อยจะหนีไปไหนละหมาดูยูโนอ้อยตัดหมา
เดี๋ยว อีแข็ง
แล้วหมีก็ตัดอ้อยต่อนี่มันสวนสัตว์หรือไงกันวะเนี่ย
เกมก็ทั้งแหลกทั้งเสียเปรียบชีวิตนี้กูจะเจออะไร
ลิปเป้า ลิปเป้า ลิปเป้าและลิปเป้าลิปเป้า
บอลสัตว์หาง
ลิปเป้ายา
โกโกวา
โอ้ย
เรากลับกันไหมอะโกโกวา
โอ้ย ยังบวกกันต่อแบบนี้ก็ต้องใส่ต่อสิ
กลับ
อนันต
แต่เจ้า
เถอะ
ปัจ
อาวาสมา
กลับ
ชเ
ไล่หนูขอ
เถอะ
ย
อนุญาตบล็อกบล็อกบู
เซ เซ เซเซเซ
เกมก็ทั้งแหลกทั้งตามคนที่เล่น60 FPS ตลอดเวลาลดเหลือ51บอกเลยมันแหลกเวอร์
นั่นไงกูว่าแล้วเชียวมีคนเคยบอกผมไว้ว่าผมเป็นคนที่ทำอาหารหมาไม่แหลกอันนี้หมาแหลกนะเนี่ยแหลกมากๆด้วย
ไม่มันคนละแหลกกันแต่เรื่องที่มึงทำอาหารนะส้มตำบ้านเตี่ยมึงเหรอใส่มายองเนสกับวอดก้า
พอดีว่าผมเกิดที่รัสเซียและชอบกินมายองเนส
และตอนนี้เราต้องมาลุมดักเอาลิโป้ค่ะเพราะเกิดหนักมากเกิดสุดๆเกิดจนตัดเลือดเอาไม่อยู่มันต้องลุมแบบนี้แหละในเมื่อ1-1ไม่ชนะมันต้องลุมแบบนี้
ลิเป้า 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 ลิเป้า
โอ้โหบอลสัตว์หางระยะประชิด
และพอเล่นไปเล่นมาเริ่มคล่องมือเริ่มช่ำเริ่มมีความมั่นใจในการ
ซอย ซอย เดี๋ยว
เล่นไปเริ่มมาเริ่มมีเบลอ โอ้ยไม่สิกูขึ้นลากแล้ว <coughs> เล่นไปเล่นมาเริ่มมีความช่ำเริ่มมีความกล้าเล่นตอนนี้เริ่มจะ combo คอมเมนต์
โอ้ยตายแล้วพี่ฮันลิเลียมันจะคืนล่างไม่ได้แล้วนะพี่ฮัน
ธรรมดาแหละร่างกายเริ่มโรยลาเกิดมาตั้งหลายปีผัวไม่มีแถมขโมยเกิบเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสโอ้เจ้าอาวาสสวัสดี
นะโม นะโม
สงสัยเล่นขอมือกันบ่อย
แล้วประเด็นคือขอมือเป็น damage เวทด้วยนะน่ะ
นี่ โอ้โหไอ้เงี้ยกูโดนหมาตัดอ้อยอย่างเงี้ย
โอ้ยเล่นไปเล่นมาเริ่มเกิดความช่ำจริงๆค่ะมีความกล้าเล่นเล่นลิเลียน่าแบบนี้มันก็สนุกดีนะไม่น่าคนชอบเล่นกันเยอะ
เลิกเล่นไปเถอะอีเอ
อีลูเบียโว้ย
อ้าวอยู่แถวนี้หรอกเหรอ
นี่มีหน้ามาดักเอาแวนเร็วคุ้มแน่นอน
โอเคได้คุ้มแน่คุ้มแน่นอนคุ้มคุ้มสุดๆคุ้ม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 ใช่ไหม อ๋อมันยังไม่กลับจากล่างหมา โป
ไว้ตายแล้วยูทูบเบอร์200,000 sub ใช้โป
โอเคกูพอเข้าใจ main mage แล้ว
<laughs> ระวังนะเดี๋ยวเจอหมาตัดอ้อยเอ้เดี๋ยวอุ้ยด่าสิจะ
ลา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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ไง บ้าเอ้ยโดนหมาฆ่าเวลา
ทำเป็นเล่นไปตอนแรกมันยัง combo เก้ๆกังๆอยู่เลยนะหลังๆมานี่โอ้โหยยักกะโป
Player
hack map hack มันทุกอย่างแหละ RPG ในเกม ROV คอยดูกูนี่แหละจะสร้าง
มึงไปทำมีท่าไหนให้มี RPG ในเกม ROV ได้วะเนี่ย
ทุกคนใจเย็นลิเลียกำลังไปตอนนี้ทั้งแหลกทั้งอะไรเยอะแยะไปหมด
ซอย ซอยตืดเลยซอยซอยตืดซอยตืดซอย
ลิปเป้า
bye bye แวน
ตืด
one combo kill
ลิปเป้า ลิปเป้า
คองคองคอง
อ้าวแบบนี้ก็สวยเลยสิเก็บ5พร้อมได้ God Slayer
โอ้ยเพี้ยนมึงอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรเลยต่อให้บ้านแตกสามทางได้ God Slayer ก็ไม่ได้การันตีว่ามึงจะชนะคนไทยน่ะไฟเดียวพอ
เข้าใจแล้วว่าทำไมลิเลียฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันแรงอะไรขนาดนั้นพอได้มันเล่นเองแล้วอุ้ยมันก็แรงจริงแรงเวอร์ด้วยใช่ไหมละแวนพิสูจน์สิเรียบร้อยไปปุ๊บ
ซอยตืด ซอยตืด
ตานี้น่าจะเป็นตาที่เจ้าของช่องเล่นลิเลียดีที่สุดในชีวิต
บอกเลยเมลิเลียต้องภูมิใจในตัวเจ้าของช่อง
ว่าแต่ตรงนั้นทำอะไรกันน่ะเฮ้ยเอาดี
ก็ว่าเจี๊ยก เรียกกับเมีย
เอาดีโอเค ได้หมูเฮาเตรียมตัวตัดอ้อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็ว่า
เฮ้ยมาโดน
ว้าว
เอาจี้ แย่แล้วสิกลับถอย
เจี๊ยกอดสนุกเลยเจี๊ยก
เฮ้ยตรงนั้นบวกกันแล้วเหรอใจเย็นกำลังไปเติมค่ะ
จะไปไหนอีกแกมาดิ
ยิบปูเดี๋ยว
จะไปไหน จะไปไหน
ลิปเปอร์
บอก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 
ลิ
เฮ้ย
บอก
ปเปอร์
บอกบอกบอก
ลิปเปอร์
จ้า
บอกบอกเฮ้ย
ลิปเปอร์
กูอยากไปตายกูอยากไปตายได้ยังไงก่อนเกิดอะไรขึ้นกูอยากไปตายเล่นไปก็แลกแหลกกูก็อยากไปตายอีกชีวิต
โอ้โห โกโกวาลิเลียรอดได้ไงวะได้สุดยอดไปเลยโกโกวาเจี๊ยกลิเลียรอดได้โคตรสุดเลยว่ะเก่งมากเพื่อนกูตายก่อนเลย
เอาวัด
ฝากกันป้อมทีนะกูไม่รับรู้อะไรแล้วไป
แล้วจะกันยังไงวะแหลกก็แหลกเขามา
เฮ้ยลิปเป้า
ได้เวลา
โอ้โห
ลิปเป้า
โอ้ยจะตัดหมา
อนันชปัจชเยอปฏิเทเทดา
อ้อยแข็งหมาเดี๋ยว โกโกวา
อปัจชยาปฏิเทเทเก
โกโก ยา
อปัตติเกิดอปฏิเกิดเกิดเกิด
บักบักบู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  บูบู
อ๋อยังไม่คืนร่างหมา
เมนลิเลียชอบใจในคลิปนี้เป็นอย่างมาก
และคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมหากผิดพลาดอะไรประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมและการเล่นลิเลียนาครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเปิดโลกสำหรับผมเลยผมรู้สึกว่ามันเล่นสนุกมากเลยไม่รู้ทำไมผมรู้สึกว่าแต่ก่อนยังไม่ได้เปิดใจเล่นนะแต่พอเปิดใจเล่นเริ่ม combo เป็นมันก็เป็นตัวที่เล่น combo สนุกตัวหนึ่งเลยนะเอาเป็นว่าหลังจากนี้ก็จะพยายามเล่นบ่อยๆด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็สุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเอง เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายทั้งเป็นห่วงทุกคนมากมายนะจ๊ะสนับสนุนกันต่อไปนะถึงช่องนี้จะ บ้าๆบอๆแต่ก็รักทุกคนมากมายมากนะมา
มามามา